ยางเครปจากยางก้อนถ้วยคุณภาพดีจะมีลักษณะอย่างไรติดตามในช่วงนี้ครับ
ยางเครปเป็นการแปรรูปวัตถุดิบยางที่มีความเหมาะสมในการนำยางไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ชนิดต่างๆ ซึ่งยางเครปเป็นยางอีกชนิดหนึ่งที่เป็นที่รู้จักกันมากขึ้น เพราะวัตถุดิบยางหลายชนิดสามารถนำมาผลิตยางเครปได้ โดยผ่านเครื่องรีดเครป ยางที่ผ่านเครื่องรีดเครปจึงเรียกว่ายางเครป และยางเครปจากยางก้อนถ้วยคุณภาพดี ผลิตจากยางก้อนถ้วยสดที่จับตัวด้วยกรดและปราศจากสิ่งปลอมปนจะมีประโยชน์กับใครและมีข้อดีอย่างไร เราไปค้นหาคำตอบกันเลยค่ะ
ยางก้อนถ้วยที่มีคุณภาพดีนั้นจะมีลักษณะรูปทรงเหมือนถ้วยรองรับน้ำยาง แล้วก็ใช้กรดฟอร์มิกในการจับตัว ยางที่มีคุณภาพดีเมื่อกดหรือสัมผัส ก็จะคืนรูปได้ตามรอยที่เรากดไป สีของยางก็จะเป็นสีขาวลักษณะอย่างนี้ จะมีอายุ 1-3 วัน แล้วก็นำไปผลิตเป็นยางเครป ยางเครปผลิตจากเครื่องรีดเครปที่มีลักษณะดอกเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน มีร่องค่อนข้างลึก แต่ก็จะมีการกำหนดคุณสมบัติของเครื่องรีดเครปชนิดนั้นๆด้วยเช่นเดียวกัน ยางเครปเป็นวัตถุดิบขั้นต้นในการที่จะนำไปผลิตเป็นยางแท่งที่มีคุณภาพดีด้วยเช่นเดียวกัน ในช่วงอายุ 1-3 วันจะมีปริมาณความชื้นอยู่ที่ 40% นั่นหมายความว่ายางชนิดนี้เมื่อนำไปผลิตเป็นยางเครปแล้วเนี่ยลักษณะของเครปก็จะเป็นผืนค่อนข้างที่จะยาว แต่ถ้าเป็นยางเครปที่มีคุณภาพดีและมีความแห้ง สามารถที่จะนำไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ได้โดยตรง เพราะฉะนั้นแล้วยางเครปตรงนี้เนี่ยถ้าไปผลิตเป็นยางแท่งก็จะได้ยางแท่งที่มีเกรดสูง ยางเครปจากยางก้อนถ้วยสด ถือว่าเป็นยางเครปที่มีเกรดสูง ดังนั้นจึงเป็นแนวทางหนึ่งในการที่จะพัฒนาคุณภาพของวัตถุดิบยาง ให้สามารถผลิตเป็นยางแท่งที่มีเกรดสูงได้ค่ะ
การทางพิเศษแห่งประเทศไทยร่วมกับอำพลฟู้ดจะทำโครงการกล่องวิเศษทางด่วนชวนเก็บจะมีรายละเอียดอย่างไรติดตามในช่วงนี้ครับ
อำพลฟู้ดร่วมกับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย จัดพิธีลงนามในบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือการเข้าร่วมโครงการกล่องวิเศษทางพิเศษรักโลก เพื่อให้พนักงานในองค์กรและผู้ใช้บริการทางด่วน ร่วมกันลดภาวะโลกร้อน และตระหนักถึงปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม โดยการนำกล่อง UHT ที่ใช้แล้วทำการแกะ ล้าง เก็บกล่อง UHT แล้วส่งไปบริจาคให้โครงการกล่องวิเศษ เพื่อนำเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิล ผลิตเป็นโต๊ะเก้าอี้นักเรียน บริจาคให้โรงเรียนที่ห่างไกลและขาดแคลน โต๊ะเก้าอี้นักเรียนทั่วประเทศ ซึ่งถือว่าเป็นการร่วมช่วยเหลือ และสร้างโอกาสทางการศึกษาให้แก่เยาวชนค่ะ
ขอเชิญชวนผู้ใช้ทางพิเศษนะครับพี่น้องประชาชน ได้เก็บรวบรวมนะครับเก็บแล้วก็ล้างนะครับ กล่อง UHT นะครับซึ่งถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ทั่วไปนะครับแล้วก็เป็นมีอยู่แพร่หลายมากมายกลับมาใช้ประโยชน์คืนนะครับ กล่อง UHT ให้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับเยาวชนของชาติ บริษัทอำพลฟู้ดโปรเซสซิ่งนะครับจะนำไปทำนะครับเป็นโต๊ะเก้าอี้อุปกรณ์การเรียนการศึกษาให้กับนักเรียนพี่น้องประชาชนของเรานะครับที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร ในความมุ่งมั่นนะครับในระยะเริ่มต้นนำร่องจากนี้ไปถึง 30 กันยายนนะครับเราก็จะ รวบรวมให้ได้มากที่สุดนะครับ 2,500 ชิ้นนะครับต่อโต๊ะเก้าอี้ 1 ชุดผมคิดว่าซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้มานะครับเป็นจำนวนสัก 2,500,000 ชิ้นเนี่ยนะครับก็คิดดูแล้วกันครับว่าจะได้โต๊ะเก้าอี้เท่าไหร่นะครับเพราะนั้นในกรุงเทพมหานครและ ทั่วประเทศนะครับที่ผ่านทางพิเศษการทางพิเศษก็ขอเชิญชวนครับ
ปีหนึ่งที่โรงงานเนี่ยเราใช้กล่องไปมากกว่า 200 ล้านกล่อง ถ้าเราไม่รับผิดชอบต่อสังคมในเรื่องนี้เนี่ย มันก็จะเป็นปัญหาต่อไปในเรื่องของสภาพแวดล้อมเพราะว่ากล่องพวกนี้นี่มันมีชั้นต่างๆของมันเป็นพลาสติกด้วยเป็นอลูมิเนียมฟอยล์ด้วยมันใช้เวลามากกว่าเรียกว่า มากกว่า100 ปีนะครับในการที่จะย่อยสลายพวกนี้ไป เราก็แทนที่จะให้มันเป็นปัญหาต่อสังคมงั้นเราก็เลยมีการทำโครงการนี้เพื่อรณรงค์ให้มีการเก็บ มาเพื่อสิ่งแวดล้อมแต่ผลว่าเราเก็บมาเพื่อสิ่งแวดล้อมไม่พอเนี่ยเรามาแปรรูปมัน นะครับให้มันเป็นโต๊ะเก้าอี้เพื่อไปช่วยให้น้องๆอีก ตามโรงเรียนต่างๆที่ขาดแคลนคนไทยเนี่ยมีจิตในเรื่องของอาสาตรงนี้อยู่แล้วแล้วก็แม่บ้านทั่วไปเนี่ยก็เก็บกล่องอันนี้ไว้เยอะมากแกะล้างเก็บแต่แม่บ้านผมไม่รู้จะมาส่งให้บริษัทยังไงบางคนถึงขนาดขับรถมาเองก็มีนะครับ นั้นวันนี้เนี่ยมันเป็นช่องทางหนึ่งที่เขาจะส่งมาได้เพราะนั้นทุกช่องทางของทุกทางด่วนวันนี้เขาเอาตรงนี้ ไปไว้ที่ตรงนั้นได้ผมคิดว่าอันนี้เป็นช่องทางที่สามารถมันกลับมา ถึงบริษัทได้โดยวิธีการที่ค่อนข้างดีนะครับ
สำหรับผู้ที่ต้องการจะร่วมโครงการกล่องวิเศษทางพิเศษรักโลก ก็จะมีการจัดตั้งวางกล่องรับชิ้นส่วนกล่อง UHT ที่บริเวณการทางพิเศษแห่งประเทศไทย สำนักงานจตุจักร อาคารฝ่ายกรรมสิทธิ์ที่ดิน ศูนย์ควบคุมทางพิเศษเฉลิมมหานคร ศูนย์ควบคุมทางพิเศษศรีรัตน์ ศูนย์ควบคุมทางพิเศษฉลองรัฐ ศูนย์ควบคุมทางพิเศษบุรพาวิถี ศูนย์ควบคุมทางพิเศษอุดรรัตยา ศูนย์ควบคุมทางพิเศษบางพลีสุขสวัสดิ์และอาคารด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษ ในระหว่างวันที่ 10 มิถุนายน ถึง 30 กันยายน 2555 และโครงการกล่องวิเศษจะเป็นผู้นำกล่อง UHT ที่ทำการแกะ ล้างเก็บ จากการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ไปจัดทำโต๊ะเก้าอี้นักเรียน และส่งมอบให้แก่โรงเรียนที่ถูกน้ำท่วม หรือโรงเรียนที่ขาดแคลนทั่วประเทศในลำดับต่อไป ดังนั้นเราจึงขอเชิญชวนทุกท่านให้เข้ามามีส่วนร่วมในการรักษาโลกในครั้งนี้ และร่วมกันสร้างรอยยิ้มให้กับน้องๆเยาวชนไทยกันเถอะค่ะ สนับสนุนรายการโดย AIS Oriental Beauty ถ้าความงามคือทุกอย่างของคุณ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่วยราษฎร์เสริมรัฐ ยืนหยัดยุติธรรม บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย AJDVD Home Theater พระเอกตัวจริง
ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบพระคุณโรงแรมแพมวิวอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ โรงแรม The Empire Residence นิมมานจังหวัดเชียงใหม่ที่กรุณาเอื้อเฟื้อสถานที่พักให้กับทีมงานในการถ่ายทำรายการครับ กลับมาพบกับรายการได้ใหม่วันเสาร์หน้า 5:50 น.ถึง 6:15 น.ทางทบ 5 กับรายการป.ล.รักเมืองไทย แล้วท่านผู้ชมจะรักเมืองไทยมากยิ่งขึ้นครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ